นี่นะครับผม ตอนนี้เราดูหมอลำยังไม่เสร็จนะครับแต่เราจะกลับบ้านก่อนนะครับผม
ทำไมกลับบ้านก่อนครับ
เพราะมันน่าเบื่อครับ
เพราะว่ามันน่าเบื่อครับง่วงนอนครับ
แต่ เสียงก็ดังครับ
พาจูเนียร์กลับบ้านก่อนนะครับ
ไม่มีรถเลยครับตอนนี้ เดินกลางถนนเลยครับ
ได้เอาแขวเอวบาง จูเนียร์บอกมันน่าเบื่อมากเลยนะครับไม่เหมือนเตะฟุตบอลนะครับ
ทำอะไรก็ไม่ได้ต้องนั่งฟังแต่เพลงครับ
ก็นั่งฟังแต่เพลงนะครับ ต้องมีแดนเซอร์ใช่ไหม ต้อง
อื้อไปหมด
มีแดนเซอร์นะครับ เดี๋ยวปีหน้าเอาแดนเซอร์มาด้วยนะครับ
ดีเจ
เอาดีเจมาด้วย
ตอนนี้หู อื้อมาก
ตอนนี้หูผมอื้อหมดแล้วนะครับ
ได้ยินนิดเดียว
ตอนนี้หูผมอื้อหมดแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนะครับ
เอาไปคลองไกลเลย ขออันนี้ไปคลองไกล
เอาไปคล้องให้ไก่ <laughs> เอา จูเนียร์จะเอาพวงมาลัยไปคล้องให้ไก่หน้าบ้านนะครับ
อันนี้ได้มาจาก
นี่ได้มาจากคนแถวๆนั้นนะครับเขาเอาให้นะครับ
ที่เอาไปทำอะไรครับ
นี่นะครับคล้องให้ไก่นะครับ นี่นะครับไก่หน้าบ้านเรานะครับ เอ้ยเอาขึ้นสูงๆเลยลูกเอาขึ้นสูงเลย นี่
และเอาลงมาอีก
นี่ เอ้ยมันจะขาดดิ เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรอยู่ นี
ตรงนี้แห่ละ
ไก่หน้าบ้านเรานะครับ ไก่ใหญ่นะครับหน้าบ้านเราครับใส่พวงมาลัยให้นะครับ แล้วก็มานอนนะครับ
อันนี้ห่านก็มีนะครับไว้ทำงาน
นี่ครับห่านนะครับห่านเราก็มีนะครับหน้าบ้านนะครับ
แล้วใครไม่ปิดประตูครับ
อ้าวเข้าบ้านทำไมไม่ปิดประตูเนี่ย
จะโอนเหนื่อยไหม
โอ้ โหเสียงยังได้ยินอยู่เลยนะครับ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับคืนนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ
บ๊ายบาย
บาย